สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูโซลาร์เซลล์นะครับสูบน้ำบาดาลนะครับสองแผงด้วยกันนะครับ ใช้ปั๊ม ขนาด1แรงหรือ 750 วัตต์นะครับ เป็นปั๊ม HANDURO นะครับ มาดูกล่องควบคุมกันนะครับ ตัวนี้แรงดันอยู่ที่นะครับ เวลา 4 โมงประมาณ 4 โมงครึ่งแล้วนะครับ แรงดันอยู่ที่ 85 โวลต์นะครับ ความเร็วรอบอยู่ที่ 2,200 ประมาณ 2,230 นะครับ ก็อยู่ ประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าประมาณ 4 โมงครึ่งแล้วนะครับ แรงแดดเริ่มจะ อ่อนแล้วนะครับ ก็ได้อยู่ประมาณนี้นะสำหรับความเร็วรอบ กินกระแสอยู่ที่ 2.5 แอมป์นะครับ ก็ถือว่ากินน้อยนะครับ แรงดันน้อย นะตัว วัตต์จ่ายอยู่ที่ 215 วัตต์นะครับ 4 โมงครึ่งแล้วนะครับ น้ำก็ยังไหลอยู่เสียงน้ำไหลอยู่นะครับ เป็นปั๊มบาดาลดูด ลึกอยู่ที่ประมาณ 20 ประมาณ 20 เมตรนะที่ลงไป นะครับ ก็ใช้ 2 แผงขนาด 580 วัตต์ เป็นแผง mono half cell นะครับ เสียงน้ำไหลอยู่นะครับก็เดิน ท่อน้ำไปลงสระเดี๋ยวไปดูว่า น้ำไหลแรงแค่ไหนนะครับ ความเร็วรอบประมาณ 50%นะครับ การทำงาน 50% ปกติปั๊มจะความเร็วรอบสูงสุดอยู่ที่ 4,000 รอบนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 2,200 ปล่อยน้ำลงสระ ก็จะอยู่ประมาณนี้ 4 โมง ก็ไหลอยู่ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ใช้ท่ออ่อนในการเป็นท่อดูดนะครับ เป็นท่อดูดส่งขึ้นมานะครับ เพราะว่าจะง่ายและสะดวกต่อการ ลงไปในบ่อบาดาลนะครับ เวลา service หรือเวลาแก้ไขนะครับ ยกขึ้นมาคนเดียวก็ได้นะครับ ถ้าเป็นท่อ PVC นี่อาจจะ ลำบากหน่อยนะครับ เป็นHANDURO ขนาด 750 วัตต์นะแผงโซลาร์เซลล์2แผง 580 วัตต์ mono half cell ท่อออกเป็นท่อขนาด นิ้วครึ่งนะครับ นิ้วครึ่ง แต่ว่าตัวปั๊มเนี่ยท่อออกเป็น2นิ้วลดขนาดเป็นนิ้วครึ่ง ขึ้นท่ออ่อนมานะสองแผงติดตั้งแบบง่ายๆนะครับ ตามทรัพยากรที่มีอยู่นะครับ วางกลางแจ้ง ตอนนี้ก็ มี ต้นไม้พรางแสงอยู่บ้างนิดหน่อยแต่ก็ ปั๊มก็ยังทำงานได้นะครับแรงดันอยู่ที่ประมาณ 86-87 โวลต์นะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าตอนกลางวันก็คงจะ เยอะกว่านี้หน่อยนะครับ ก็โอเคนะครับ มาแนะนำใครที่สนใจก็ลอง ศึกษาดูได้นะครับ หรือสอบถามได้นะครับ